ครับวันนี้ก็ Merry Christmas นะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมนะครับ บริษัท Salecnc.net นะครับ ว่าทางเรามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ สินค้าตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น CNC router นะครับ สามารถตัดได้ทั้งไม้อะคริลิกนะครับ มีหลายประเภทนะครับ มีให้เลือกหลายแกนนะครับ มีตัวนี้จะเป็นหัว 3 แกนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น CNC Fiber นะครับ ตัดได้ทั้งเพจเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กหนา 12 มิล สูงสุด 12 มิลนะครับ สามารถตัดได้ ครับ แล้วนี่ก็เป็น CNC เหมือนกันครับ เป็น CNC router 5 แกนนะครับ ตัดงาน 3 มิติ หรืองานที่ขึ้นรูปนะครับ สินค้าตัวหนึ่งนะครับที่มีหลายฟังก์ชันมากเลย คือ Laser Cleaning นะครับ ตัวนี้เป็น 4 in 1 สามารถทั้งตัดเชื่อม cleaning กำจัดสนิมนะครับ แล้วก็ลบรอยเชื่อมนะครับ ครับ แล้วก็ทางนี้นะครับ ทางบริษัทก็จะมีเครื่องจักรที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางอาหารด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเสียบไม้นะครับ เสียบไม้อัตโนมัติสามารถเสียบได้ทั้งหมูปิ้ง ไก่ไส้กรอก หลายอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าต้องการว่าต้องการให้เราเสียบอะไรนะครับ แล้วก็มาสอบถามกันเบื้องต้นได้ครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องขนมจีบนะครับ ขนมจีบกึ่งอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องทำเฟรนช์ฟรายครับ อันนี้เครื่องสับ ผักสับหมูนะครับ อันนี้เป็นเครื่องทำเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมักหมูสูญญากาศนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขนมจีบขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวซีลสูญญากาศนะครับ ครับ แล้วก็ท่านใดหากสนใจดูสินค้านะครับ สามารถมาดูสินค้าได้ที่ถนนบางนาตราดกม.6 นะครับ บริษัทตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือสามารถกดดูลิงก์ได้เลยนะครับ www.salecnc.net ครับ